ย่างนีไหนป้าอ่างนั้นนะเนี่นงงนนนะจะเสียอียสงนะองพุ่งยอเสดานะนุนอเจไปเปหนุ่มมวยู่ตัวไปตล่ดยังกระเติตัวจะขอเตียอนุนอเจมดรเชลีนะเจไปยังกระติตตุมตล่านะน,นี่เสดานะไปหม้อแก เชฟเป้ยวัลชีเทยมูยุดาชีน่สวัสดีค่ะวันนี้เรา3ามพี่น้องก็จะเดินไปตลาดนะคะทุกคนไปดูด้วยกันว่าเราจะไปซื้ออะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะไปตลาดนะคะช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะแล้วเราก็จะเดินไปนะคะเดินไปกับน้องไซสองคนนะคะ น้องชายนะคะสองคนมีสองคนแต่ก็คนหนึ่งไปอยู่กับพ่อเสียงขวอายุเสียงขวงนะคะแล้วก็จะเดินไปนะคะมันก็ไม่ได้ไกลเนาะย่างเดินทางไปประมาณสามสิหรือว่าสี่สนาทีนะคะ

ร้อนมากสองคนนี้ก็ยังไม่ยอมกางร่มเลยนะคะมีแต่หนูคนเดียวนะคะเหนื่อยมากเลยค่ะทุกค mm hmm. น

นี้เราก็จะไปซื้อส้มตำนะคะไปกินอยู่ที่บ้านนะคะอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินส้มตำนะคะเพราะว่ามันเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนเหนื่อยจังเลยวันนี้่ย ทำไมก็ปวดเช้าก็ก็งาฉีกขอของไ้พ<อ>่อซาโตวเหรออืโอ้ถาขี้จนต้องนวดเจียเจ,จียสินะอีนอยาเจียแล้วก็ปุพิงใหญ่มากเลยคะ่ะทุกคนอต,ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ<อ>ถึงอันร้านร้านส้มตันแล้วนะคะเราจะไป ไปซื้อส้มตำมากินนะคะเพราะว่าอยากกินมากนี่ค่ะก็เป็นทางที่เราจะไปซื้อส้มตำนะคะก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราออก็จะไปที่ร้านส้มตานะคะเาเกลืเลยตรงนอยังรอตุ้มยป้องเหรอเบ๊เเตารอเบเเตรอเต่าตุนอแล้ว,วนเวนชาชาบุนเชนชาย น้องรอตุกของนะไปแต่นะจะนับเป๊ะลอยรอเดี๋ยวเราหันบรรยากาศลงกันนะเป๊ะอยวิ่งไต้สมต่ำมักมุ่งเนอเอาส้มต่ำเอาวิ่งต่ตามักมุ่งเจไปอย่าไปเฉยนะชาติเตี้ยแต่ฟื้นตาย Có bà xa Xa kì Xa tới tiền lơ Đã ta đi Nhà đó Ừ, Ê, là, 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 là chị ơi là mua bé vua Là mua bé vua nó Ừ Ôi, có ăn cầm gì tiền lơ Ừ Nè, xe tụi mèo hả Nó Miêu Miêu Có bao nhiêu bác nhiên ít cô chú nông chị tốt sao nó bảo là tụi mình chị yêu ăn cho đi à rồi nhà có phải luôn được rồi anh ấy biết tay không chứ bỏ rong hết chị kia chị tao có luôn. chưa chưa sao chưa chưa rồi ơ tôi đa không không nó là đến chiều tôi <laughs> ใช้สิมงทีใช้มามลากเก๋เอ,อ,อ่อเหนียวแล้วเด้อเอนเด้อแนไปตลาดมาแล้วก็มาซื้อส้มตำน,นะคะแล้วเขาก็มีลูกแมวนะคะแล้วน้องชายอยากได้น้องชายชอบแล้วก็เอ่าพวกเขา่าถ้าอยากได้แล้วก็เอาไปเลี้ยงเลย แล้วน้องชายก็เอาไปเอาไปน้องชายชอบมากเลยค่ะตุ๊กแม่ก็ตุ๊กเนียอืมตุ๊กเจ๊ก็จะเอาตุ๊กโตตุ๊กเจก็จะเอาตุ๊กเลาโอเลยอมเดนงเจเอาตุ๊กเาต่อเจ๊แล้วเนี่ยก็ตุ๊กเสจออกซึหรออืมก็เนเี่ยที่ห้เนเี่ยไอ้มาิบูน่งม้วนหมอนม้วไกก็จะชิบไก่หน่อยก็มังคายผู้เมียวไอ้ก็ยอง

ตัวเป็นกหมอเคนะสุดาน้นะ,ะี่เชฟรลั๊กน้อยจริงๆสมบูรณ์ใช่ได้ไหมามากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนทุกคนวันนี้เราก็ไปตลาดมาแล้วก็เหนื่อยมากเลยค่ะก็จะมากินข้าวนะคะ 안 지두 군지도 미나 เาชิ้ในลอกน่าจเด็กสุดที่อิี่ชนเด็อเนจัป้าเาพียป้าใช้ใช้ปนเราองที่น่นเลยประจนดาเป็นแบบชิ้ี้เดลยจ้านแค่นี้ก่อนนะคะนี่นะคะสวัสดีค่ะ